แม้ว่าในต่างประเทศจะเพิ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปไม่นานสำหรับ All New Mazda 3 ทั้งเวอร์ชัน Hatchback และ Sedan แต่ Mazda ประเทศไทย กลับตอบสนองอย่างทันควัน ด้วยการประกาศแผนการเปิดตัว หนึ่งใน compact car ยอดนิยมของตลาดรุ่นนี้ ในเดือนสิงหาคมที่จะถึง พร้อมประกาศนำเทคโนโลยีไฮบริดมาใช้กับรถรุ่นนี้ด้วยเช่นกัน โดยมีแผน 2 ตามมา ด้วยการเปิดตัวรุ่นเครื่องยนต์ SkyActiv-X ในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ถ้าทุกอย่างพร้อม แต่ก็เป็นไปได้ที่จะมีการขยับกำหนดการเปิดตัว Mazda 3 skyactiv-x ออกไปเป็นต้นปี 2020 แทน หลังจากโรงงาน Auto Alliance ที่ประกอบรถยนต์ของ Mazda ได้รับการส่งเสริมจาก BOI ในกิจการประกอบรถยนต์ไฮบริดภายใต้เงินลงทุน 11,481 ล้านบาท ดูเหมือนว่า Mazda จะให้ความสำคัญในการทำตลาดรถพลังงานสะอาดมากขึ้น โดยจะเน้นไปที่การทำตลาดรถยนต์ไฮบริดที่มีเครื่องยนต์สันดาปภายในและมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก ซึ่งเป็นทิศทางที่สอดคล้องกับความนิยมของตลาดโลกในอนาคตอันใกล้ All New Mazda 3 Hatchback คันที่เห็นอยู่นี้เป็นเวอร์ชันอเมริกา ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากที่จะมีจำหน่ายในไทยในบางจุด All New Mazda 3 โฉมใหม่ มาพร้อมนิยามการเริ่มต้นของยุคใหม่ ด้วยการใช้ดีไซน์แบบใหม่หมด และสถาปัตยกรรมยานยนต์ Skyactiv Vehicle Architecture รวมถึงขุมพลังที่ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ เทคโนโลยี SkyActiv-X ที่มีการนำมาใช้เป็นครั้งแรก มาพร้อมระบบ Spark Control Compression Ignition หรือ SCCI ที่นำเอาข้อดีของเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลมารวมเข้าไว้ด้วยกัน Mazda 3 ใหม่ มาพร้อมดีไซน์ที่รับการปฏิวัติใหม่หมด แต่ก็ยังซ้อนเห็นถึงภาษาการออกแบบในสไตล์ของ Mazda อย่างเต็มเปี่ยม ด้วยรูปทรงที่ดูปราดเปรียว เรียบง่าย แต่หรูหราไปพร้อมๆกัน โดย Mazda 3 ได้รับอิทธิพลในเรื่องรูปโฉมมาจากรถต้นแบบอย่าง Vision Coupe Concept โดยในส่วนของกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ที่ส่วนปลายทั้งซ้ายและขวา เชื่อมเป็นชิ้นเดียวกับกรอบไฟหน้า และมีรูปทรงที่เรียวบางลงกว่าเดิม ในขณะที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบวงกลม2ดวง ที่มีลักษณะเรียวเล็กเช่นเดียวกับไฟหน้า โดยเวอร์ชันแฮชแบ็กมาพร้อมสปอยเลอร์หลังคาสีดำเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ส่วนท่อไอเสียเป็นแบบคู่ ห้องโดยสารภายในได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหราแต่เรียบง่าย โดยมีไฮไลท์เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน จอแสดงผลระบบ Infotainment แบบ Freestanding ขนาด 8.8 นิ้ว เบาะนั่งหุ้มหนัง แดชบอร์ดสีดำตกแต่งด้วยแถบโครเมียม ฐานเกียร์ก็ได้รับการตกแต่งอย่างประณีตด้วยวัสดุสีดำเงา ยกระดับความพรีเมียมขึ้นไปอีกขั้น ขุมพลังของ Mazda 3 ใหม่มีด้วยกัน 5 รุ่นเครื่องยนต์ โดยเป็น 4 รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และ 1 รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล ที่จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศที่ทำตลาด ได้แก่เครื่องยนต์ Skyactiv G 1.5 Skyactiv G 2.0 Skyactiv G 2.5 Skyactiv D 1.8 และเครื่องยนต์ Skyactiv X ที่ Mazda ยังไม่เปิดเผยความจุกระบอกสูบ แต่มีการระบุว่าจะมีการจับคู่กับระบบ M Hybrid ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยระบบส่งกำลังจะมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Mazda 3 ใหม่ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ iActive All Wheel Drive ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำงานร่วมกับระบบ G Vectoring Control Plus รุ่นใหม่ ที่มีใช้กับรุ่น CX-5 ปี 2019 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ นอกจากนั้น Mazda 3 ใหม่ ยังได้รับการติดตั้งระบบกันสะเทือนใหม่ โดยด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งการพัฒนาในส่วนต่างๆ เหล่านี้ Mazda อ้างว่าทำให้การเร่งความเร็ว การเลี้ยว และการเบรกทำได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ตอบสนองได้ดีขึ้น ในด้านระบบความปลอดภัย Active Safety Mazda ยังจัดเต็มเช่นเดิมด้วยระบบ Active Sense ที่มาพร้อม 3 ฟีเจอร์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Front Cross Traffic Alert ที่ใช้เรดาร์ด้านข้าง ในการตรวจจับรถที่เคลื่อนที่เข้าใกล้จากจุดอับสายตา ระบบ Cruising and Traffic Support ที่ทำการเร่งความเร็ว เบรก และควบคุมพวงมาลัยโดยอัตโนมัติ ในช่วงที่มีการจราจรติดขัด นอกจากนั้นยังมีระบบ Driver Monitoring ที่ใช้กล้องอินฟราเรดในการตรวจจับพฤติกรรมผู้ขับขี่ ว่าง่วงนอน หรือเสียสมาธิในการขับขี่หรือไม่ ซึ่งถ้าระบบวิเคราะห์ออกมาแล้วพบว่าอันตราย ก็จะส่งเสียงแจ้งเตือนให้ทราบ ในขณะที่ระบบความปลอดภัยแบบ Passive Safety มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือ การติดตั้งถุงลมนิรภัยบริเวณหัวเข่าผู้ขับขี่ หมายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับ Mazda 3 ใหม่ทั่วโลก สำหรับมิติตัวถังของ Mazda 3 เวอร์ชัน Hatchback มีความยาว 4,459 มิลลิเมตร กว้าง 1,797 มิลลิเมตร และสูง 1,440 มิลลิเมตร โดย Mazda 3 Sedan จะมีความยาวมากกว่า และสูงกว่าเวอร์ชัน Hatchback เล็กน้อย Mazda ประเทศไทยจะทำการเปิดตัว All New Mazda 3 ในเดือนสิงหาคมปีนี้ ที่มาพร้อมกับเวอร์ชัน Hybrid โดยจะมีการเปิดตัวรุ่นเครื่องยนต์ SkyActiv-X ตามมาในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างเร็ว อย่างไรก็ตาม แผนการเปิดตัวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในภายหลังตามความเหมาะสม พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ